สวัสดีทักทายกันอีกเด้อจ้า มื้อนี้บ้านสวนฟินก็จะมาถอนผักบุ้งแล้วก็มีผักอ่าผักกาดเขียวหรือว่าผักกาดหินอ่าเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะอันนี้ก็คือเก็บเสร็จแล้ว แต่ว่าต้องหอบไปจั่งซี้เพราะว่าบ่ได้เอาเข่งมานำจริงๆก็คือตั้งใจมาเพื่อทำการอ่าจับข้างหมักแตงเด้อจ้ะพอจับข้างหมักแตงเสร็จแล้วเราก็เลยมาถอนผักไปนำเดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างแล้วก็จะกลับบ้านเด้อจ้ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งผักอยู่บ้านนำเพราะว่ามีออเดอร์เราก็จะต้องไปจัดแจงให้ลูกค้าเด้อจ้ะอ่ามื้อนี้คุณตาเพิ่นก็จะบ่ได้เก็บหมักแตบม่วงให้เฮาเด้อจ้ะอันนี้ก็คือลูกก็พอเก็บแล้วล่ะแต่ว่าตาก็บ่ว่างเก็บให้เนาะจ้ะเนาะผักกาดเฮาก็จะทำการเอาหนังยางมามัดก่อนเด้อจ้ะก่อนเฮาจะล้างส่วนผักบุ้งเฮาก็จะอ่าตัดรากเขาก่อนก่อนจะล้างแล้วก็มัดเป็นกำเด้อจ้ะบ่รู้ว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดโอ้หล่นอ่าเดี๋ยวไปเอาหนังยางมามัดก่อนเด้อจ้ะหลังจากที่เอาหนังยางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาล้างน้ำเด้อจ้ะอ่าแล้วก็จะวางให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็จะล้างผักบุ้งเป็นรายการต่อไปจ้าล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าอันนี้ก็จะมีแต่ผักบุ้งกับผักกาดหินเด้อจ้าก็ได้ประมาณเก้าสิบบาทถ้าได้ราคาตามที่เราขายเด้อจ้าก็พอได้ค่าน้ำมันเด้อจ้าก่อนจะฮอดบ้านเราก็จะมาแวะเอาต้นหอมเด้อจ้าต้นหอมก็จะสวยงามขนาดเลยแต่ราคาบ่ค่อยสวยปานใดช่วงนี้เด้อจ้าอ่าหน้าหนาวผักก็จะงามๆประมาณนี้เด้อจ้าแล้วเบิ่งแต่ละต้นโอ้สวยงามมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นผักสลัดที่เพิ่นอ่าเก็บให้แล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวก็จะเอาใส่ถุงเตรียมให้เพิ่นเด้อจ้ะเดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยก่อนอ่าเพิ่นตั้งอยู่สี่กิโลจ้ะส่วนอันนี้ขึ้นฉ่ายก็จะเป็นของคุณยายเพิ่นถอนมาเด้อจ้ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ล้างบ่รู้ว่าอ่าเดินไปไสแล้วแต่บ้านสวนฟินก็จะไปหากินข้าวก่อนจ้ะยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมามัดผักสลัดเด้อจ้ะอันนี้เราก็บ่ได้จำกัดว่าต้องมัดขนาดไหนอันนี้ก็จะมัดเพื่อที่จะเอาใส่ถุงให้เพิ่นนะจ๊ะเวลาดึงออกก็จะได้ดึงง่ายเราก็จะสลัดน้ำออกน้ำจักหน่อยเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเตรียมให้สำหรับลูกค้าที่เพิ่นสั่งไว้สี่กิโลเด้อจ้ะผักสลัดเราก็จะเหลือหน้าที่บ่หลายแล้วเด้อจ้ะสำหรับอ่าหลังจากถอนหมู่นี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามัดก่อนเราจะเอาใส่ถุงให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่สวยๆเลยเด้อจ้ะ เวลาใส่ถุงเขาก็จะใส่เอาอ่ารากเขาออกข้างนอกแล้วจ้ะ แล้วก็จะให้ต้นเขาอยู่ข้างในหันต้นเขาหากันแล้วจ้ะ ประมาณนี้ จนกว่าจะครบสี่กิโล อันนี้ก็สำหรับออเดอร์ลูกค้าได้จ้ะสี่กิโลเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือเอาไปขายเองเด้อจ้ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้พอเดี๋ยวจะไป อ่าถอนมาอีกจักหน่อย ต้นมะเขือหลังจากที่เราฉีดยาหนอนไปเด้อจ้ะอันนี้ก็คือเป็นอันเก่าอันส่วนอันใหม่แตกยอดออกมาก็คือจะสวยงามอยู่เด้อจ้ะตอนนี้เราก็จะมาเก็บอ่าโหระพาเด้อจ้ะ นี่เขาแตกยอดออกมาก็สวยจ้ะ แต่ว่าก็ยังมีหนอนกินอ่าลูกเขาอยู่เด้อจ้ะนี่ แล้วก็จะมาถอนเอาผักสลัดเด้อจ้ะ ตัดโหระพาไว้ให้ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้เมื่อวานนี้เด้อจ้ะอ่าหกกำ สามสิบบาทเราก็เลยตัดแค่ตามออเดอร์แล้วก็จะมีผักสลัด อ่าที่ว่ามันบ่พอกำเราก็จะ อ่าถอนไป อ่าส่วนอันยอดที่มันเป็นดอกเดี๋ยวเราก็จะเฮ็ดกำใหญ่ๆเด้อจ้ะบางคนก็มักแบบนี้ หลังจากเราเก็บสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเราก็จะมาเปิดน้ำสำหรับล้างขึ้นฉ่ายที่คุณยายเพิ่นเก็บมาไว้เด้อจ้ะอันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่เบิดเลยเด้อจ้ะ อันนี้ต้นเขาจะยาวขนาดเลยเด้อจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องล่อใบอ่าเหลืองๆของเขาออกเด้อจ้ะเนี่ยจัง แถวๆนี้เขาก็จะลอกออกก่อนจะล้างตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วเด้อจ้ารู้สึกว่ารถที่เพิ่นมาตลาดหลายๆอันนี้ก็แม่ค้านำกันเพิ่นก็มาซอยยกของเด้อจ้าเดี๋ยวเราถ่ายคลิปจักหน่อยก่อนก่อนที่สิยกของเด้อจ้าเพิ่นจะมาซอยประจำจังซี่ละจ้าอาศัยกันอันนี้ก็จะเป็นมะขามหวานเด้อจ้า
อ่ะซิมเลยครับชิมเลย
นี่ อ่ามีให้ชิมด้วยมีให้ชิมด้วยโลละร้อยโลละแปดสิบตามขนาดตามความสวยความงามเด้อจ้า นี่พ่อค้าบอกชิมได้ชิมได้
ชิมได้ครับชิมได้
อ่า เดี๋ยวเขาก็จะเอาของลงก่อนเด้อจ้ะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาหลายแล้วแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นเห็ด
โลห้าโลของร้านน่ะ
แม่เห็ดถุงจากโลนะแม่
เห็ดอันเพิ่นเอาเหรอ เที่ยวไปใคร
ถ้าถ้าบอถามซื้อๆ
โอ้
<laughs> เห็ดถุงละจากโล
อันมาให้ในทางถุงละสองโลหลานถุงเนี่ย
อ๋อถุงละประมาณสองโลนะจ้ะเห็ดนางฟ้าเนาะ
อืม
เอออันนี้ก็เพิ่นก็จะเอามาขายว่านี่ของเพิ่นเองเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังมาตลาด อ่าอันนี้ยังนะแม่ มะพร้าวเตี่ย ยอดมะพร้าวอู้ยอดมะพร้าวก็มีด้วยจ้ะนี่เขามาเบิ่งถึงรถเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เอาลงเลย <laughs> ตอนนี้ก็จัดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าตอนนี้ก็รอแต่ลูกค้าที่สิมาซื้อของเด้อจ้าอันนี้ของเขาก็จะอ่ามีหลากหลายอย่างอยู่จ้า มีพริกมะเขือเทศก็มีจ้าฟักทองหมักฟักแฟงก็มีเด้อจ้า อันนี้ก็สตรอเบอรี่เด้อจ้ามีเป็นแก้วแล้วก็มีพริกเกลือให้น้ำเด้อจ้าเป็นกล่องก็มีเด้อจ้ามีหลากหลายขนาดเด้อจ้า เลือกได้แล้วก็มีน้ำผลไม้พร้อมอันนี้แพ็คเท่าไหร่บ่น่ะจ้า
แพ็คสองร้อย
อ่าแพ็คละสองร้อยเด้อจ้าแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านปลาทูเด้อจ้าเดี๋ยวเพิ่นขายเบิดเพิ่นก็สิกลับบ้านนี่จากเขาจ้ากำลังกินข้าวแซ่บเลยเพิ่น <laughs> อันนี้ก็ร้านขนมหวานเด้อจ้า ร้านขนมหวานถุงละสิบบาทสามถุงยี่สิบห้าเด้อจ้า นี่โอ้อยากอยากได้ เนี่ยอยากได้ลอดช่อง เนี่ยน่ากินน่ากิน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟินทำคลิปต่อไปเด้อจ้ามื้อนี้ร้านนี้ปกติผักหลายมื้อนี้ผักบ่หลายอ่ามีแค่บ่กี่อย่างเด้อจ้าผ้าปิดไว้ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมจ้า